สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนกองโลกา พาชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสานันภคาวดี ผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมนาคนาคียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ผู้ศรีสัตตาด้วยมโนบูชาเมยารัตนาวดี
ฉันเป็นหนุ่มราชรีอาชีพนี้และเป็นคนปั้นโอ่ง แต่ว่าชอบดนตรีอยากจะมีดีกรีดังโด่งปั้นโอ่งมาตั้งหลายปีไม่รวยสักทีเป็นหนี้หลังโกงไปสมัครกับครูหวังได้อยู่เป็นตัวชูโรงร้องให้ครูฟังเสียงเช้ายันเที่ยงเกือบ4 ชั่วโมง
เมืองราชบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ของไทยเมืองหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตดังจะเห็นได้จากการพบเมืองโบราณสมัยทวารวดีที่ตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีจึงทำให้เชื่อว่าดินแดนแถบนี้เป็นที่ตั้งของเมืองราชบุรีมาก่อนโดยเป็นเมืองประเภทหัวเมืองมาตั้งแต่สมัยนั้นโดยเฉพาะในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เคยมาดำรงตำแหน่งหลวงยกบัตรเมืองราชบุรีและใช้เมืองราชบุรีเป็นที่ตั้งรับศึกพม่าหลายครั้งครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือสงคราม9ทัพครั้นถึงพ.ศ. 2437 ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองส่วนภูมิภาคโดยรวบรวมหัวเมืองที่อยู่ใกล้กัน6หัวเมืองมาตั้งเป็นมณฑลคือเมืองราชบุรีเมืองกาญจนบุรีเมืองสมุทรสงครามเมืองเพชรบุรีเมืองปราณบุรีและเมืองประจวบคีรีขันธ์โดยมีชื่อเรียกว่ามณฑลราชบุรีต่อมาในปีพ.ศ. 2476 ได้ยกเลิกการปกครองแบบมณฑลทั้งหมดราชบุรีจึงมีชื่อเป็นจังหวัดตั้งแต่บัดนั้น